สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สถาบันรับรองและตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยค่ะ ปกติแล้ววันที่ลูกค้ามารับพระกลับได้เลยจะมีวันจันทร์กับวันพุธนะคะ วันเดียวจบทุกเรื่องค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่นะคะว่าเราให้บริการทางด้านไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะจะเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายสามโมงของวันจันทร์และวันพุธนะคะ ที่ลูกค้าได้ส่งวัตถุมงคลไว้แล้วก็กลับมารับพระคืนพร้อมผลค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศวันนี้ก็จะคลึกครื้นกว่าปกตินะคะ ลูกค้าท่านใดที่สงสัยนะคะว่าสถาบันรับรองและตรวจสอบวัตถุมงคลของเรานะคะ มีบริการด้านไหนบ้างนะคะ ของเราจะมีสองบริการนะคะ คือหนึ่งคือการตรวจสอบใบรับรอง ลูกค้าที่สงสัยว่าพระของท่านแท้หรือไม่แท้เป็นพระวัดไหนกุไหนนะคะ สามารถนำมาออกใบเซอร์ได้ที่นี่นะคะสองบริการของเรานะคะ จะมีการให้ลูกค้านำพระมาขายปล่อยเช่าได้ด้วยนะคะ ด้านนี้เราจะไม่มีค่าบริการในการ ตรวจสอบนะคะ เราจะเป็นการซื้อขายค่ะ ก็คือลูกค้าอยากจะนำพระเครื่องของท่านมาขายก็คือนำมาขายกับเราได้เลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจที่จะนำวัตถุมงคลของท่านมาตรวจสอบนะคะ สามารถมาได้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นหนึ่งนะคะ ที่สถาบันของเรานะคะ โซนร้านทองนะคะ เราจะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์ แต่ว่าวันที่เรารับพระกลับได้เลยจะมีวันจันทร์กับวันพุธนะคะ แนะนำให้ลูกค้ามาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไม่เกินบ่ายสองโมงนะคะ จะได้รับพระกลับภายในวันค่ะ